ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz S280 คันนี้เป็นปี 1994 ครับ OPTION 500 คงน่าจะหมายถึงว่า S280 จะ OPTION เหมือน S500 นะครับ เครื่องสมบูรณ์ขับดีทนทานรักษาง่ายอะไหล่ไม่แพง ก็ถ้าหาอู่ดีๆได้ก็โอเคครับ ใช้ 2 ระบบนะครับ ติดแก๊ส LPG หัวฉีดถังโดนัทมาไม่นาน เกียร์ออโต้เปลี่ยนนุ่มทุกเกียร์ ช่วงล่างนุ่มนั่งสบาย ภายในเดิมสวยสะอาดหนังแท้ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า memory 3 จุด เบาะหลังปรับไฟฟ้า พวงมาลัยปรับไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้า แอร์หน้าหลังเย็นทั้งคัน เครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งาน ข้อมูลเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ